หวานจะพาทุกคนไปดูเมนูวันวาเลนไทน์ของเรากันค่ะ เมนูนี้อยู่ที่ 84 ยูโรหรือว่าเป็นเงินไทย 2,900 บาทค่ะทุกคน พอลูกค้ามาถึงอันดับแรกก็จะได้ทานของทานเล่นก่อนเลย มีทั้งแซนด์วิชเห็ดทรัฟเฟิลแคลิฟอร์เนียปลาทูน่าแล้วก็แซลมอนดองบีทรูทนะคะทุกคน บรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ฝีมือการตกแต่งร้านของคุณย่านะคะค่าดื่มค็อกเทลแล้วก็ของทานเล่นเสร็จอาหารจานต่อมาก็จะเป็นหอยนางรมค่ะทุกคนแต่หวานใช้ยี่ห้อจีราโดนะคะ สังเกตเขาจะสลักตัว G ไว้ที่ฝานะคะ ยี่ห้อนี้จะอร่อยมากค่ะ มันจะไม่เค็มหวานชอบมาก ราคาจะแพงที่สุดในบรรดาหอยนางรมค่ะ จานต่อมาลูกค้าจะเลือกระหว่างสลัดโรลกุ้งมังกรกับเนื้อปู แล้วก็ราวิโอลี่แบบอิตาเลียนนะคะ แต่ราวิโอลี่ของเราจะใส่เห็ดทรัฟเฟิลแล้วก็ตับห่านด้วยค่ะทุกคนเวลาเราเสิร์ฟเราจะขูดเห็ดทรัฟเฟิลใส่อย่างนี้ให้มันหอมๆเลยค่ะ พอทานออเดิร์ฟกันเสร็จก่อนจะไปถึงอาหารจานหลักก็จะมีเหล้าช่วยย่อยค่ะทุกคน อาหารจานหลักเราจะให้ลูกค้าเลือกระหว่างหอยเชลล์นะคะรีซอตโต้แชมเปญแล้วก็สเต็กเนื้อสันในซอสเห็ดโมรีค่ะ ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ลูกค้าเดินผ่านครัวชมเราไม่ขาดปากเรานี่หายเหนื่อยเลยค่ะทุกคน ขนมหวานเราสั่งเชฟเบเกอรี่ทำให้ค่ะ ข้างในก็จะเป็นผลไม้แบล็คเบอร์รี่บลูเบอร์รี่แล้วก็มีลิ้นจี่ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปหัวใจค่ะ จานสุดท้ายก็จะเป็นมียาดีเป็นขนมชิ้นเล็กชิ้นน้อยให้ทานกับกาแฟ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานเราด้วยนะคะ